ครับก็สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ชมรมคนรักต้นไม้มงคลเนาะ ไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ผลไม้ประดับไม้มงคล สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวจะพา มาชม นะครับในบริเวณสวนเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ได้ปลูกเอาไว้ ปกติแล้วแต่ละคลิปก็คือจะทำแยกๆนะครับ แต่วันนี้จะพาให้ดูโดยส่วนรวม นะครับ ก็คือ ชมทั้งสวนแล้วกันเนาะ ครับก่อนที่เราจะไปชมกันหรือไปดูกันเนาะก็อย่าลืมนะครับท่านใดที่เข้ามาชม แล้วก็อย่าลืม กดกระดิ่งนะครับ มีการแจ้งเตือนยามที่ผมได้ลงคลิปไป แล้วก็กดเป็นกำลังใจนะครับ ให้กับ ผมผู้ทำคลิปนะครับ จะได้ทำคลิปดีๆ หรือนำเสนอสิ่งดีๆ เวลามีภาพ หรือมีคลิปอะไร หรือมีสิ่งดีๆ มีต้นไม้สวยๆงามๆ ก็จะได้มาทำคลิปลง ให้ท่านได้ชมกันเนาะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบทางด้านต้นไม้มงคล นะครับ สวยๆนะครับ ก็ยังมีไม่เยอะนะครับ ก็เลยกำลังสะสมกำลังปลูกอยู่ แต่ก็พอที่จะมีได้นำเสนอ นะครับ แบ่งปันท่านได้ชมกันนะครับ ยังไม่สวยงามเท่าไหร่เพราะเพิ่งจะปลูกได้ประมาณ 2-3 เดือนนะครับ คือเพิ่งจะสะสมจริงๆจังๆ หรือตั้งใจปลูก ก็ในช่วงโควิดนี่แหละครับ ต้องขอบคุณโควิดเนาะ ที่ทำให้มี สิ่งดีๆสวยๆงามๆเกิดขึ้นนะครับ มาแบ่งปันท่านได้ชมกัน นะครับ ให้ชมกันในบริเวณ ตรงมุมกว้างตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะพาเดินดูเนาะ ครับผม ช่วงเย็นๆหลังจากรดน้ำครับ เราก็รดน้ำกัน นะครับ ก็เลย ถือโอกาสตรงนี้เก็บภาพมานำเสนอกันเนาะ ครับ ให้ท่านได้ชมหรือแบ่งปันท่านชมกันเนาะ ครับก็เดี๋ยวผมจะพาเดินชม นะครับ สวนกันเนาะเอาเป็น ชมกัน นะครับ ในแต่ละกลุ่มในแต่ละพืชพันธุ์สำหรับท่านใดที่รู้จักเมื่อเห็นก็จะชื่นชอบกัน นะครับ หรือท่านใดที่มีคำชี้แนะหรือมีอะไร ก็ คอมเมนต์มาได้นะครับ หรือ ท่านใดที่อยากจะได้พันธุ์ไปปลูก หรือแบ่งปันไปปลูก นะครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับ ไม้ดอกไม้สวยๆนะครับ ซึ่งก็พอที่จะมีแต่ยังไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวผมจะพาดู ในกลุ่มของไม้ดอกก่อนนะครับไม้มงคลเนาะ อันนี้คือต้นนางกวัก นะครับ นางกวักกวักเงินกวักทอง นะครับ กวักโชคกวักลาภ สวยครับต้นขึ้นมาสวยครับ สวย นะครับ สมบูรณ์นะครับ ดูจากลำต้น นะครับ ก็สวยงาม นะครับ ในกลุ่มนี้ก็จะมี นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ต้นว่านนะครับ อันนี้ก็คืออยู่ในกลุ่ม รวยไม่เลิกนะครับ เป็นไม้ สีไม้ลายไม้ด่าง นะครับ อันนี้ให้ท่านได้ชมกัน แบ่งปันกันชมครับ ก็กระถางที่ใช้ปลูกใช้ของที่วัสดุเหลือใช้นะครับ เป็นคุถังกะละมังอะไรก็แล้วแต่ ตรงนี้ไม่ใช่ปลูกโชว์นะครับ เป็นการเพาะ นะครับ เรายังไม่ได้เอาปลูกขึ้นไปโชว์เพื่อที่จะตั้งขาย เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้กระถางหรือใช้อุปกรณ์เท่าที่เรามีให้มันเป็นประโยชน์นะครับ ดีกว่าเราไปทิ้ง หรือเราไปขายก็คงได้ไม่กี่บาทเนาะเพราะฉะนั้นเราเอามาใช้ประโยชน์ตรงนี้ เพื่อจะปลูกสิ่งของ นะครับ อันนี้ก็คือกลุ่มต้นชวนชมที่เอามาตกแต่งเนาะ เอามาตัดแต่งใหม่ ก็กำลังออกใบแล้วครับ ออกใบแล้ว ได้ประมาณสักครึ่งเดือนแล้วออกใบแล้ว นะครับ อันนี้ในกลุ่มที่ตัดกิ่งเอามาชำไว้นะครับ กิ่งชวนชม นะครับ ขึ้นทั้งหมดนะครับ ดูแล้วแตกใบทั้งหมดก็แปลว่าติดเนาะแต่ถ้าต้นไหนที่ ไม่ติดก็จะเน่าตายไปเลย แต่นี่แตกใบ นะครับ ก็จะดูว่าติดเนาะ ครับผม เล็กๆน้อยๆครับแบ่งปันกันชมนะครับ สวยๆงามๆสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบ ท่านใดไม่ชื่นชอบก็เลื่อนผ่านนะครับเพื่อนๆนะท่านใดที่ชื่นชอบทางด้านต้นไม้ไม้ดอกไม้ประดับนะครับ ก็พูดคุยกันได้ทักทายกันได้ นะครับ หากอันนี้มีบอนสีสลับแซมอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่หนึ่งต้น ครับ อยู่ในกลุ่มนี้นะครับติดหมดนะครับที่เห็นตรงนี้คือ ออกรากแล้วก็ต่อยอดทั้งหมดนะครับ นะครับ อันนี้กำลังเพาะอยู่นะครับกำลังชำอยู่ นะครับกำลังชำ ที่เห็นก็คือติดนะครับ รับรองรับประกันว่าติด 100% เพราะว่า ถ้าไม่ติดเขาจะเหี่ยวเฉาไปเลย แต่ถ้าติดรากแล้วก็จะมีการต่อยอดและแตกใบนะครับ แตกแขนงขึ้นมานะครับ แต่ตรงนี้คือ จะอยู่ใต้ทางด่วนก็เลยจะไม่ค่อยโดนแสงแดดเท่าไหร่นะครับ คืออยู่ในร่มถ้าถามว่ากันฝนได้ดีครับ แต่พืชบางอย่าง ที่ชอบแสงแดดนะครับ เราก็จะเอาออกไปไว้อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันจำเป็นที่จะต้อง โดนแสงแดดไม่งั้นการเจริญพันธุ์ของเขาก็จะ ช้ามากนะครับ นะครับก็ พาชมกันเนาะชมสวน ชมสวนลุงพลแล้วกันเนาะ อันนี้พลบ้านฉางนะครับไม่ใช่พลกกอกเนาะเพราะฉะนั้นก็ พลปลูกต้นไม้นะครับ พาชมกันนะครับ สวยๆงามๆ อันนี้คือที่ใส่กระถางเอาไว้แล้วนะครับอันนี้คือติดทุกต้นนะครับ รับประกันได้ว่าคือนี่คือติดแล้วนะครับ ทุกต้นนะครับติด นะครับไม่ว่าจะเป็นพลูด่างสวยๆงามๆท่านใดอยากได้ไปปลูกนะครับ ติดต่อมาได้นะครับ เรื่องราคาเราค่อยว่ากันเนาะ สวยงามครับ นะครับอันนี้คืออยู่ในกลุ่มของแก้วกาญจนาเพชรน้ำหนึ่ง นะครับ สวยๆงามๆสมบูรณ์นะครับสมบูรณ์ พ่อผมดูแลเป็นอย่างดีแล้วอยู่ในร่มพืชบางอย่างไม่ต้องการแดด อยู่ในร่มการเจริญพันธุ์เขาก็จะดีแล้วก็จะสวยงาม นะครับก็จะมีเป็นหยกกำแพงเมืองจีนสวยๆงามๆนะครับ นะครับพลูด่างสำหรับพลูด่างท่านใดสนใจติดต่อมาได้นะครับ อันนี้คือให้ท่านได้ชมกันเนาะ แบ่งปันกันชม นะครับ ชมสวนลุงพล ชมแล้วสบายใจไม่ต้องเครียดนะครับ ชมแล้วอารมณ์ดี อันนี้ก็จะมี มะพร้าวที่กำลัง เลี้ยงรากอยู่นะครับก็ประมาณ3ลูกนะครับ เลี้ยงรากไว้ เพื่อให้รากเขาออกแล้วเราถึงจะยกขึ้นมาอีกทีหนึ่งเนาะ อันนี้ก็จะเป็นว่านเพชรกลับที่ผมทำคลิปเอาไปนะครับเอามาลงกระถางใหม่เอาไว้ นะครับ สวยๆงามๆนะครับแบ่งปันกันชม นะครับใครมีข้อคิดข้อเสนอแนะดีๆนะครับมีข้อติชม นะครับ คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ พูดคุยทักทายกัน นี่คือในกลุ่มของดอกไม้นะครับ ไม้ดอกไม้ประดับนะครับ ไม้ด่างไม้ลายนะครับ ภาพสวยๆเก็บมาให้ชมกัน จากต้นไม้สวยๆนะครับ ส่วนนี้อยู่ในกลุ่มของพญาว่านนะครับ ทีนี้เรามาดูว่านกันเนาะ ครับ อันนี้คือว่าน นะครับ ก็จะมีทั้ง ขมิ้นชันขมิ้นเหลืองขมิ้นขาว นะครับว่านชักมดลูกแก้แสลง นะครับหรือสัพพว่านยา ก็หลายชนิดหลายอย่างนะครับก็คือถ้าเราดูแล้วใบก็คล้ายๆกันแต่เราต้องไปดูที่โคนที่ก้านดูที่หัวอีกทีหนึ่งเนาะเราถึงจะเห็นตอนนี้คือยังขุดไม่ได้เพราะ ต้องประมาณ6 เดือนก่อนให้หัวแก่นิดนึงถ้าขุดตอนนี้ก็คือหัวจะยังไม่โตเท่าไหร่เพราะนั้นโอกาสที่เขาจะตายนะมีเยอะนะครับ ส่วนตรงชุดนี้จะเป็นว่านช้างผสมโขลงนะครับ อยู่มีอยู่เยอะพอสมควรอยู่นะครับ ที่เคยทำคลิปให้ท่านได้ชมกันเนาะ สำหรับต้นนี้จะเป็นว่านชักมดลูกนะครับ นี่คือใบว่านชักมดลูกนะครับ ก็จะมีหัวให้เห็นอยู่นิดนึงขึ้นมา เนาะ ครับก็อย่าลืมนะครับ ท่านใดที่เข้ามาชม หากถูกอกถูกใจนะครับ ก็อย่าลืม กดติดตามกดกระดิ่งนะครับหรือกด Subscribe เป็นกำลังใจหรือกดไลค์กดแชร์ได้นะครับ ส่งต่อเพื่อนๆได้ชมกันเนาะ สวนลุงพลนะครับ แบ่งปันกันชม อันนี้ต้นกล้วยนะครับ ต้นกล้วย ก็คือเดี๋ยวต้องรอดูนะครับว่าใบแตกออกมาแล้ว จะเป็นกล้วยอะไร ใบจะด่างไหม ตอนนี้กระแสกล้วยด่างกำลังมาแรงเนาะเพราะฉะนั้นเราก็ มีมาปลูกอยู่2ต้นนะครับ เดี๋ยวให้ใบขึ้นมาก่อนแล้วจะถ่ายภาพให้ท่านได้ชมกันอีกเนาะ ก็อันนี้คือชวนชมที่เอามาปลูกไว้นะครับ ที่เคยทำคลิปไป ตอนนี้สวยแล้วครับ ใบติดแล้วครับ แตกใบแตกกิ่งแล้วนะครับ แต่ขึ้นมานิดเดียว ยังไม่ ออกยาวเท่าไหร่หรือออกใหญ่เท่าไหร่เพราะนั้นติดแน่นอนครับ รอดแล้วครับไม่ตายนะครับ เป็นห่วงนะครับ เพราะว่า โดนฝังมา2 ปีก็คือเอามาตกแต่งใหม่นะครับ กลัวว่าจะไม่รอดแต่ตอนนี้รับประกัน 100% ว่ารอดแล้วครับ เพราะว่าผมดูแล้ว คือใบแตกแล้วนะครับ อันนี้คือในกลุ่มของว่านยานะครับ จะเป็นพวกขมิ้นชันพวก ว่านไพล หลายๆอย่างนะครับ ก็ปลูกเอาไว้ ก็มีเยอะพอสมควรนะครับ แบ่งปันกันชมภาพสวยๆงามๆนะครับ ข้างๆบ้านนะครับ ปลูกแล้วก็รดน้ำกันดีกว่าอยู่เฉยๆนะครับ ทำตัวให้มีประโยชน์ในช่วงวิกฤตตรงนี้ นะครับปลูกต้นไม้ความสวยงามอยู่กับต้นไม้จิตใจก็จะได้ดีขึ้น นะครับ ตรงนี้จะเป็นว่านแล้วก็จะเป็นพวกไม้สีนะครับ นี่คือบอนสี นะครับ มีหลายอย่างนะครับบอนสีบอนด่าง ตอนนี้คือกำลังจะฟื้นตัวนะครับ ยังไม่ฟื้นตัวเท่าไหร่ นะครับ คิดว่าน่าจะรอดเพราะว่าครึ่งเดือนแล้วน่าจะตาย แต่ถ้าไม่ตายตอนนี้ก็ถือว่ารอดนะครับ ถือว่าดีแล้วครับ เพราะว่าเอามาไกลครับ เอามา100 กว่ากิโลนะครับ มาถึงตรงนี้ปลูก เราใช้การขนส่งก็คือนานพอสมควรเนาะ จะมีต้นพริกนะครับ ต้นกะเพรา ต้นพุดนะครับ อันนี้คือปลูกไว้ อันนี้ก็อยู่ในกลุ่มของ อันนี้ครับที่ว่าเป็นต้นอือทือหรือต้นกระทือนะครับ ที่ผมได้ทำคลิปลงไปเนาะ ครับผม สวยๆงามๆต้นไม้ที่นี่สมบูรณ์นะครับ เพราะดูแลเป็นอย่างดีใส่ปุ๋ยพรวนดินนะครับ แล้วก็ ปฏิบัติหรือทำตาม ที่การศึกษามี นะครับ ก็เลยออกมาดูสวยงามพอสมควร นะครับ แต่ละต้นดูสมบูรณ์ อันนี้จะเป็นกล้วยตานีนะครับ ตรงนี้จะเป็นปลูกต้นตานีไว้เกือบจะ10ต้นนะครับ ขึ้นมาสมบูรณ์นะครับ อันนี้คือต้นมะเขือ นะครับ สวยงามนะครับ สมบูรณ์ ที่สวยที่งามที่สมบูรณ์ตรงนี้ เพราะอะไรเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ นี่ครับน้ำหมักชีวภาพ นะครับ เราทำเองใช้เอง นะครับ เป็นน้ำหมักชีวภาพ ที่ทำไว้แล้วก็เอาไว้รด ต้นไม้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ดอกไม้ผลหรือต้นมะเขือต้นพริก นะครับ จะทำเป็น ยานะครับ เอาไว้ผสมกับน้ำ นะครับ สังเคราะห์แสงนะครับ โดยการทำเองนะครับ อันนี้คือ เราทำเองใช้เองเนาะ ก็ศึกษามาแล้วก็ทำตาม ก็รู้สึกว่าพอใช้ได้อยู่ครับ พอรดไปแล้ว ก็ตามที่ท่านเห็นในภาพนะครับ สวยงาม นะครับ ก็พอดูได้นะครับ ถือว่าให้ความ ชุ่มชื้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ผลหรือไม้ประดับอะไรก็คือติดรากติดดอกติดใบ อันนี้ครับ แม้กระทั่งตะไคร้นี่แหละครับขึ้น นะครับ สวยงามจริงๆดินตรงนี้ไม่ใช่ดินที่ดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเป็นดินโรงงาน ถ้าโดนน้ำก็จะแฉะจะเละนะครับ แต่ถ้าไม่โดนน้ำ แห้งๆแข็งๆในจอบขุดยังไม่อยากจะเข้าเลยครับ แต่เราก็มาบำรุงนะครับ โดยการเอาไม่ว่าจะเป็นขี้ไก่ขี้หมูขี้วัว นะครับ หรือ อะไรที่จะทำให้มันฟื้นตัว หรือเขาเรียกว่า ก่อนที่เราจะปลูกต้นไม้เราปลูกดินก่อน เมื่อปลูกดินแล้วเราต้นไม้ลง นะครับ ก็จะสวยงาม นะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นอ้อยนะครับ ปลูกไว้นะครับ เวลามีงานการยิ่งพวกเราคนทำพิธีเนาะ ยามมีงานหาต้นอ้อยยากเหลือเกิน อันนี้ปลูกไว้หลายจุดตรงนี้น่าจะ 4-5 กอเนาะ ก็กำลังขึ้นครับ สวยงามพอสมควร นี่นะครับ นี่ครับดูครับดู จากน้ำหมักชีวภาพนะครับ ที่เจริญเติบโตและสวยงาม ไม่มีแมงมากินตรงนี้เพราะอะไร จากน้ำหมักชีวภาพนะครับ สร้างราก สร้างใบ นะครับ ให้ความเจริญงอกงาม ให้ความสมบูรณ์ นะครับ นี่ต้นแคครับ มะละกอก็สวยงามครับ อันนี้คือต้นพริกนะครับ ต้นพริกที่เรา เอาน้ำหมักชีวภาพของเรานะครับ มารด นะครับ จริงๆมีหลายต้นตรงนี้คือวันก่อนนี่ลมพายุมา ลมฝนแรงนะครับ โค่นไป3ต้น <laughs> ต้นใหญ่ๆเลยครับ ดูครับ ออกดอกออกผลนะครับ ดูดอกเต็มต้นออกผลเต็มต้นนะครับ อันนี้ไม่ได้ ฉีดสารเคมีนะครับ เพราะว่าเราปลูกแบบธรรมชาติ นะครับ ปลูกแบบธรรมชาติ ใช้น้ำหมักชีวภาพในการที่เอามารด นะครับ รดลงใบ ก็จะติดดอกติดผล มากมายพอสมควรเนาะ ดูพริกต้นนี้ครับโอ้โห นี่นะครับ ใช้เวลาว่างเป็นประโยชน์ครับ หากท่านใดชื่นชอบก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันนะ เดี๋ยวพาชมกัน คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับ เพราะว่าเดินชมทั้งสวนเนาะ ครับผม สวยๆงามๆนะครับพืชผักยามเย็นๆนะครับใต้ทางด่วน ตรงกม.16 ตรงนี้นะครับ นี่ต้นมะละกอก็กำลังขึ้นถ้าขึ้นหมดนี่กินไม่ไหวนะครับ <laughs> ก็จะมีต้นสาบเสือนะครับ เป็นสรรพว่านยาที่ผมได้ทำคลิปเอาไว้ให้ท่านชมกันเนาะต้นสาบเสือ นะครับ มะละกอกำลังขึ้นนะครับสวยงาม แถวนี้จะปลูกกันดินด้วยนะครับ ปลูกกันหน้าดินเอาไว้นะครับ เพื่อไม่ให้ดินโค่นก็จะมีตะไคร้ปลูกทั้งข่าทั้งตะไคร้ปลูกเป็นแถวเป็นชั้นๆเอาไว้นะครับ เพื่อกันดินไหล นะครับ อันนี้คือในกลุ่มของสรรพว่านยาคือ ต้นสาบเสือนะครับ ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นก็นี่แหละครับพาท่านชม ต้นตานีสวยๆงามๆนะครับด่างหรือเปล่ายังไม่รู้ <laughs> ครับ ก็เนี่ยคือต้นมะเอิกครับ อันนี้มะนาวเนาะ มะนาวกับมะเอิกปลูกไว้ใกล้ๆกัน นะครับออกลูก พอได้กินนะครับ ต้นพริกนะครับดูครับ จากน้ำหมักชีวภาพนะครับ น้ำสังเคราะห์แสงที่เราทำ แล้วเราเอามารดราก กระเทียม ต้นหอมนะครับ อันนี้หมดอายุแล้วครับเพราะว่า เขาจะมีอายุของเขาอยู่ นี่ต้นผักชี นะครับ ครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับท่านใดที่เข้ามาชมแล้วหากชื่นชอบ นะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ได้นะครับกำลังใจให้กันและกันเนาะ วันนี้พาชมทั้งสวนเลยนะครับ ถึงความสวยความงาม นะครับ ครับผม ครับก็หากมีข้อชี้แนะหรือชื่นชอบยังไงก็พูดคุยกันได้ทักทายกันเข้ามาได้นะครับสำหรับท่านใดที่อยากได้พันธุ์ไปปลูกหรืออยากได้ไม้ดอกไม้ประดับไม้ดอกไม้ผลไปปลูกกัน ก็ติดต่อมาได้นะครับมีหลากหลายอย่างตามที่ท่านเห็นเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ